สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับน้องหมวยมวยเด็ดนะคะ วันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปให้น้องด้วยนะคะตำนานคัมแบ็กบัวขาวหวนคืนสังเวียน เค วัน World Max สองพันยี่สิบสี่ บู๊นักชกจีน ก็เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ คนไทยก็เตรียมนับถอยหลังรอชมความมันและดูเดือดกับสังเวียนมวยสุดหิน ในศึกมวย เค วัน World Max สองพันยี่สิบสี่ World Championship Tournament คนไทยเตรียมเฮเลยนะคะ รอเชียร์บัวขาวบัญชาเมฆทางช่องน้องหมวยมวยเด็ด ถ่ายทอดสดตรงจากประเทศญี่ปุ่น ดูมวยมาราธอนดูตลอดวัน ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ กับเวลาใหม่บ่ายสามโมงถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะ เลื่อนเวลาคนไทยจะได้ดูบัวขาวต่อยเร็วขึ้นนะคะ ดูกันได้จุใจเต็มอิ่มมากกว่าเดิมนะคะที่บัวขาวบัญชาเมฆราชันนักชกชาวไทยกลับคืนสู้บนสังเวียน เค วัน อีกครั้งนะคะ หลังจากที่บัวขาวเคยคว้าแชมป์มาแล้วถึง สอง สมัยใน เค วัน World Max เมื่อปี สองพันสี่ และ สองพันหก รวมถึงเป็นรองแชมป์ เค วัน World Max เมื่อปี สองพันห้า และ สองพันสิบสี่ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในวันเดียวกัน เจ็ด เดือน เจ็ด ของปี สองพันสี่ นั้น บัวขาวก็ได้คว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จ มาครั้งนี้คนไทยต่างเอาใจรอชมและรอเชียร์บัวขาวได้แชมป์ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้ง เพราะนั่นเท่ากับบัวขาวจะเป็นตำนานสามารถสร้างชื่อเสียงประวัติศาสตร์ในการเป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์สามสมัย คนแรกบนเวที เค วัน ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าศึกครั้งนี้บัวขาวจะทำได้สำเร็จหรือไม่ เพราะเส้นทางการเป็นแชมป์นั้นไม่ง่ายเลยนะคะ นักชกที่ผ่านมาด่านถึงรอบนี้นะคะ จะต้องดวลกำปั้นให้ชนะรวดสามไฟติดต่อกันภายในวันเดียวเท่านั้นนะคะ โดยงานนี้บัวขาวก็ได้เปิดใจสัมภาษณ์ว่าตอนแรกที่ทาง เค วัน ติดต่อมาทาบทามให้บัวขาวไปขึ้นโชว์อีกครั้งบนเวทีนี้ และได้ให้สัมภาษณ์ว่าตกใจมากครับว่า เค วัน ยังนึกถึงผมอีก มันทำให้ผมมองภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ความรู้สึกครั้งนั้นก็กลับมาอีกครั้ง และคิดว่าครั้งนี้ต้องตื่นเต้นและเร้าใจมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับเมื่อบัวขาวได้รู้ว่า เค วัน ติดต่อมานะคะ ทางบัวขาวก็ได้ฝึกซ้อมอย่างหนัก เพราะรู้ว่าการขึ้นชกบน เค วัน ไม่ได้ผ่านไปง่ายๆ การเป็นแชมป์บนเวที เค วัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ สำหรับนักชกคนแรกที่บัวขาวจะต้องเจอด้วยก็คือสโตยานชาวบัลแกเรีย เขาเป็นนักมวยที่บึกบึนหมัดหนักแข็งแกร่งมากๆอีกด้วย บัวขาวก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่รวบรวมมาเป็นสิบสิบปี จะมาแพ้ไม่ได้ พอบัวขาวได้ขึ้นเวทีแล้วก็จะไม่มีคำว่าไม่ไหวและจะไม่มีคำว่าถอยนะคะ บัวขาวก็จะเป็นปีศาจจอมมารแก่ขึ้นมาทันที บัวขาวก็ยังมั่นใจในร่างกายของเขานะคะ ถ้าแพ้ก็แค่พักฟื้นไม่ได้ไปต่อ แต่บัวขาวก็จะสู้เพื่อคนไทยและทุกคนก็ต้องรอเชียร์รอชมกันด้วยนะคะเชียร์บัวขาวแล้วก็อย่าลืมเชียร์นักชกชาวไทยอีกหนึ่งคนนะคะ คู่เอกของรายการนะคะ ก้องนภาวีรศักดิ์เล็ก อดีตแชมป์ เค วัน รุ่นไลท์เวทนะคะ ปะทะนักมวยเจ้าภาพยูกิโยสะ แชมป์ เค วัน คนปัจจุบัน และการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะคะ จะได้ดูมวยรุ่นเล็ก พิกัด ห้า สิบห้า กิโลกรัมทั้งหมด สี่ คู่ ซึ่งผู้ชนะในรอบนี้นะคะ ก็จะได้ไปเจอกันในรอบรองชิงชนะเลิศ semi-final ของ เค วัน World Max ในเดือนกันยายนนี้อีกด้วยนะคะประวัติบัวขาวบัญชาเมฆนะคะ นักชกชาวไทยขวัญใจมหาชนนะคะ ที่ผงาดคว้าแชมป์มาแล้วทั้ง เค วัน ไทยไฟท์นะคะ และคุนหลุนไฟท์ร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆคือชื่อจริงของยอดมวยไทยบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยเชื้อสายกุย เกิดวันที่ แปด พฤษภานะคะ สองห้าสองห้า นะคะ ณ ปี สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งทำให้เวลานี้เจ้าตัวก็ได้มีอายุถึง สามสิบเก้า ปีบัวขาวก็เริ่มต้นใช้ชีวิตนักมวยตั้งแต่อายุเพียง แปด ปีเท่านั้นนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ พออายุได้ สิบห้า ปีก็ได้เข้ามาสังกัดค่ายปอประมุข โดยใช้ชื่อนามว่าดำทมินเกียรติอนันต์ ได้เข้ามาชกในไทยและกรุงเทพ ได้คว้าแชมป์เข็มขัดมาครองหลายเส้นรวมถึงแชมป์บนเวทีสยามอ้อมน้อย รุ่นเฟเธอร์เวท แชมป์ประเทศไทย รุ่นเฟเธอร์เวท และแชมป์ที่สยามเวทีอ้อมน้อยรุ่นไลท์เวท เมื่อในปีพศสองห้าสี่ห้า บัวขาวก็ได้ชนะเลิศมวยไทยมาราธอนโตโยต้ารุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ชนะโคบายาชิ นักมวยชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น จนในปีพศสองห้าสี่เจ็ด นะคะ บัวขาวก็ได้ไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นในรายการ เค วัน World Max สองพันสี่ ที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวนะคะ โดยการชกในรายการ เค วัน เป็นการชกแบบทัวร์นาเมนต์แพ้คัดออกโดยรอบแรกบัวขาวก็ได้พบกับจอห์นเวพา นักมวยชาวออสเตรเลีย ในรอบที่สองก็พบกับโฮคิรุมาคิ ทากายุกิ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ พบกับมาซาโตะแชมป์เก่าชาวญี่ปุ่น และบัวขาวก็สามารถชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะคะ และเอาเข็มขัด เค วัน มาครองได้สำเร็จ จากชัยชนะครั้งนั้นนะคะทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยทันที แต่ปีต่อมาบัวขาวก็ต้องเสียแชมป์ เค วัน ให้กับแอนตี้ซาวเวอร์นะคะ นักคิกบ็อกซิ่งชาวเนเธอร์แลนด์ โดยการแพ้คะแนนอย่างเป็นที่น่ากังขา ในปีพศสองห้าสี่เก้า นะคะ บัวขาวก็ได้เข้าชิงในรายการ เค วัน World Max เป็นปีที่สามติดต่อกันนะคะ โดยครั้งนี้ยอดมวยชาวไทยนะคะ ก็ได้คว้าแชมป์ เค วัน กลับมาครองนะคะ ทำให้เขาเป็นนักชกคนแรกที่สามารถชนะเลิศในรายการนี้ได้สองสมัยก็หลังจากที่บัวขาวเข้าแข่งขันในรายการ เค วัน อย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าศูนย์ นะคะ ถึง สองห้าห้าสอง นะคะ แต่ก็ไม่สามารถชนะเลิศได้ และมีบางครั้งที่บัวขาวก็ต้องแพ้คะแนนอย่างน่ากังขาเลยนะคะ ค้านกับสายตาของผู้ชม จนมาถึงปีพศสองห้าห้าสี่ นะคะ บัวขาวก็ได้ขึ้นชกในรายการไทยไฟท์ทัวร์นาเมนต์มวยไทย โดยในนัดชิงนะคะ ก็สามารถเอาชนะแฟรงค์จอร์จี้นักมวยไทยชาวออสเตรเลีย คว้าเข็มขัดไทยไฟท์มาครองได้สำเร็จ แต่ในปีต่อมาบัวขาวก็ได้มีข่าวว่าหายตัวไปจากค่ายปอประมุข โดยแผนการชกของบัวขาวทั้งหมดที่มีในประเทศฝรั่งเศส อังกฤษ และญี่ปุ่นได้ถูกยกเลิกสัญญาจนหมด แต่หลังจากนั้นบัวขาวก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งนะคะ และให้เหตุผลที่หนีออกมาจากค่าย มาจากความไม่พอใจในเรื่องส่วนแบ่งค่าตัวของตัวเอง และนักมวยรุ่นน้องในค่าย โดยถ้าบัวขาวยังขึ้นชกมวยไทยก็จะเป็นการผิดสัญญากับทางค่าย แต่ถึงอย่างนั้นบัวขาวก็ยังขึ้นชกในรายการไทยไฟท์ในฐานะแชมป์เก่าเอาชนะน็อกรัตเต็มซาบิลอฟ นักมวยชาวรัสเซียไปได้ในยกที่ส อง หลังการชกบัวขาวก็ได้พูดทั้งน้ำตาว่าตนที่ขึ้นชกไม่กลัวว่าจะผิดกฎหมาย แม้จะต้องติดคุกก็ตาม ต่อมาบัวขาวก็ได้ร่วมกับดีพุทธหอมครูมวยคนแรกและทองบุรากรเทรนเนอร์คนแรก เปิดค่ายฝึกสอนมวยไทยที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของเขา โดยใช้ชื่อค่ายว่าบัญชาเมฆและก็เปลี่ยนชื่อมาชกในชื่อว่าบัวขาวบัญชาเมฆและได้เซ็นสัญญาค่ายมวยปปมุกอีกครั้งเป็นระยะเวลา ห้า ปีโดยนักมวยชื่อดังในค่ายคือซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆและนารูโตะบัญชาเมฆนอกจากนั้นเราก็จะได้เห็นบัวขาวชกในรายการพิเศษอีกหลายรายการนะคะ โดยเฉพาะในรายการของคุณหลุนไฟ และแมตช์การชกที่เป็นกระแสก็คือชกกับอี้หลง นักศิลปะการต่อสู้วูซูของจีนนะคะ โดยทั้งสองก็ได้เจอกันในครั้งแรกเมื่อปีพศสองห้าห้าแปดนะคะ ซึ่งบัวขาวก็สามารถเอาชนะคะแนนมาได้ แต่ในการเจอในครั้งที่สองในปี สองห้าห้าเก้า นะคะ บัวขาวก็ได้เป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปนะคะ อีหลงก็ได้ค้านสายตาผู้ชมและได้มีการประกาศว่าจะมีการชกในครั้งที่สามในศึกแมตช์ไฟท์โดยกติกาคือชกเพียงยกเดียว เก้า นาที สามารถใช้อาวุธได้ทุกรูปแบบ หมัดเท้าเข่าศอก และปั้มตีเข่า และไม่มีการชนะคะแนนนะคะ ผลการตัดสินอยู่ที่การน็อกหรือขอยอมแพ้ ถ้าครบ เก้า นาทีก็จะถือว่าเสมอ แต่การชกครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากอีหลงออกมาประกาศยกเลิกข้อความอ้างด้วยว่ามีการบาดเจ็บที่หลัง บัวขาวบัญชาเมฆได้เข้ารายงานตัวที่โรงเรียนนายสิบทหารบก ค่ายธนารัตน์ศูนย์การทหารราบปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ หก ตุลา สองห้าห้าเจ็ด เพื่อรับราชการทหารโดยได้รับตำแหน่งแรกเป็นรองผู้บังคับหมู่ หมวดบริการกองร้อยบริการ กองบริการ โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง เกียรติประวัติของบัวขาวบัญชาเมฆนะคะ ครั้งที่หนึ่งแชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวทที่สนามมวยลุมพินีปี สองห้าสี่สี่ ครั้งที่สองแชมป์ เค วัน World Max Championship สองพันสี่ และ สองพันหก ครั้งที่สามแชมป์ สองพันสิบ ชุด Boxing S Cup World Max Championship เมื่อปี สองห้าห้าสาม คนไทยคนแรกและคนเดียวในประเทศไทย ครั้งที่สี่นะคะ แชมป์สภามวยไทยโลกในพระบรมราชาชูปถัมภ์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี World Championship เมื่อปี สองห้าสี่เก้า สองห้าห้าสอง สองห้าห้าสี่ และ สองห้าห้าเจ็ด ครั้งที่ห้า แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย Diamond World Championship สองห้าห้าเจ็ด ครั้งที่หก ไหว้ครูมวยไทยสวยงาม สนามลุมพินี สองห้าสี่ห้า ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแชมป์มวยไทยไฟท์เมื่อปี สองห้าสี่สี่ และ สองห้าห้าห้า และได้ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรางวัลนักกีฬาอาชีพเด่นเมื่อปี สองห้าห้าห้า สุดท้ายได้ถ้วยพระราชทานจากกษัตริย์อันเบรที่สองแห่งโมนาโคแชมป์มอนติคาโรไฟติ้งมาสเตอร์ปี สองห้าห้าเจ็ด ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด การกลับมาของบัวขาวบัญชาเมฆนะคะ ว่าจะคว้ารางวัลใน เค วัน World Max สองพันยี่สิบสี่ ได้หรือไม่ ก็มาร่วมลุ้นให้กำลังใจบัวขาวบัญชาเมฆกับน้องหมวยมวยเด็ดกันนะคะ การทัศนวิจารณ์ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารกีฬามวยไทยต่างๆนะคะ จากสาวน้อยที่ชอบดูมวยคนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับน้องหมวยมวยเด็ด วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ